ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับ หากพูดถึงนักกีฬาแต่งตัวดี เรามักได้ยินแต่ชื่อเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา นากาตะ เบคแฮม โรนัลโด เนย์มาร์ blah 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 วันนี้วิวจัดไป 3 คนที่แม้ไม่ดังเท่าแต่ดูดีมีเสน่ห์น่าดึงดูดว้า เซเรคิโอ รามอส นักบอลสเปน หุ่นสูง 183 เซนติเมตร อายุ 34 ปี กองหลังทีมเรอัลมาดริด ทั้งหุ่นล่ำๆ เฟี้ยว การแต่งตัวดูดีตลอดเว อาจไม่ค่อยมีคนสนใจให้ราคา เพราะเล่นโหด แต่คู่แข่งอาจจะมองว่าเถื่อน เป็นคนที่โดนใบเหลือง ใบแดงมากที่สุดในยุโรป ทะลุ 200 ใบ โดนไล่ออกมากที่สุดในลีกสเปนสถิติสกปรกที่สุดในนามทีมชาติ รายการของเราเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว ใครอยากชมย้อนหลัง คลิกขวาบน หรือพิมพ์ว่า กลบหมด ราโหดแย่งซีน ซาร่า เบล โรนัลโด ใน ChampsChanneLs แต่ความสำเร็จก็ชวนอึ้งพอๆกัน 1 แชมป์บอลโลก 2 แชมป์ทวีปยุโรป 5 แชมป์ลีกสเปน 7 แชมป์บอลถ้วย 4 แชมเปี้ยนส์ลีกแห่งยุโรป 4 แชมป์สโมสรโลก เกือบ 30 แชมป์ที่เถียงกันตลอดว่าอาจจะได้มาจากการเล่นที่รุนแรงไป แต่หากพูดถึงการแต่งตัวไม่มีใครกล้าเถียง เพราะดูดีชัดเจนจริง อายุเป็นแค่ตัวเลขจริงสำหรับโยอาคิม เลิฟ โค้ชทีมชาติเยอรมัน อายุ 60 ปีโอ้ my god อายุขนาดนี้หุ่นยังดีและดูดีมากค่ะ บางคนพูดว่าอายุเยอะระบบเผาผลาญไม่ดีเลยอ้วน หากเราดูแลตัวเอง ออกกำลังกายบ้าง ทานอาหารไม่เน้นเนื้อ นอนดึกแค่คืนวันพฤหัสวันเดียว แต่วันอื่นๆ หลับก่อน 4 ทุ่มก็ดูดีได้นะคะ การแต่งตัวเลิฟเน้นดูดีไม่ฉูดฉาดน่าเชื่อถือ นี่คอกลม เชิ้ตหนาวหน่อยใส่คอเต่ากับสูท โทนสีที่เลือกใส่ดูสุขุม อบอุ่นอบอุ่น และที่สำคัญแฝงความรักชาติเสมอ ชาติเขาดำ แดง เหลือง นี่บนสูทมีดาว 3 ดวง ดูข้อมือซ้ายค่ะ และนี่ไม่รู้ว่าพี่แชมป์เราเนี่ยได้มายังไง นี่คือสายรัดข้อมือที่เลิฟและทีมชาติใส่ช่วงบอลโลก วิวว่าดูดีแต่ราคาหลายพันมันแพงเกิน ใส่ลงสนามก็ไม่ได้ และไม่เหมาะกับเมืองร้อน เพราะทำมาจากหนัง โดนเหงื่อก็ซีดแล้ว ดูเก่าไว เอาเป็นแบบผ้าดีกว่า ใช้ซับเหงื่อได้ เหม็นก็ซัก ลูอิส แฮมิลตัน หนุ่มคมเข้มชาวอังกฤษ ไซส์คนไทยสูง 174 เซนติเมตร นักแข่งรถ F1 ชื่อดังระดับโลก วิวเชื่อว่าเขาแต่งตัวดี เพราะมีความกบฏในตัว เขาต้องการทำลายความเชื่อเก่าๆว่าคนผิวสีไม่สามารถครองแชมป์ในกีฬาที่ต้องใช้เงินมหาศาลได้ ความเก็บกด กดดัน ดันให้เขาเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ในวัยเพียง 23 ปี ถ้ากล้าชนในระบบวัฒนธรรมกีฬาที่เต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติและสีผิว แฟชั่นจะไปเหลือหรอคะ เจาะจมูกงี้ ทรงผมเปลี่ยนตลอดเวลา ไม่ซ้ำทรงเดิม โดดเด่นจริงๆ เลือกสีสันที่ดูเข้ากันทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแว่นตา ถ้าเลิฟคือแกงจืด ลูอิสคือต้มยำน้ำข้นจี๊ดจ๊าด ซึ่งตัวพ่อครัวพร้อมเปลี่ยนสูตรให้คนช็อกตลอดเวลา หนูละชอบชอบ ขอยกย่องคนกีฬาเหล่านี้ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวงการกีฬาค่ะ ใครคิดไม่ออกจะแต่งตัวยังไง พรุ่งนี้เข้าไปดูที่ช่อง ChampsChanneLs แล้วก็เข้าไปแคปหน้าจอที่ชอบเก็บไว้ และถ้ามีใครที่แต่งตัวโดนใจ อยากให้เราจัดไปเม้นมาได้ ทั้งที่รายการและ Instagram วิวค่ะ
Show of the Year ต้มยำในฝัน เตรียมพบกับคนที่ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดวายหลายคนแข่งแย่งชิงแชมป์โลก แต่เขากลับเดินหนีมัน พฤหัสนี้ 23 นาฬิกาเตรียมอึ้ง and ทึ่งในตัวพ่อ Sport Mafia ทางช่อง PPTV HD ช่อง 36